รถราคาหลักล้านผ่อนเพียงแค่หลักพันพร้อมโปรช่วยผ่อน 1,000 บาทตลอดอายุสัญญา 7 ปี อยากรู้แล้วไปดูกัน สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mario X Motor นะครับวันนี้พบกับบอลเช่นเคยนะครับผมแล้ววันนี้ครับผมมีรถราคาหลักล้านมาให้ชมกันนะครับผมนี่เลยนะครับผม Honda นะครับผม CR-V นะครับผมตัวนี้เป็นปี 2014 ครับผมช่วงเปิดตัวเนี่ยราคาล้านกว่าเลยนะครับผมแต่ผมเนี่ยให้คุณผู้ชมนะครับผมได้ในราคาผ่อนหลักพันนะครับผม 84 งวดนะครับผมหรือ 7 ปีนั่นเองนะครับผมนะ บอดี้ของเขานะนี่เลยครับสีเงินนะครับผมนะสีเงินสีบรอนเงินนะครับผมมีโครเมียมสวยๆเลยนะนี่ใสมากนะครับเป็นช่องพวกรับอากาศด้านหน้าเนาะนะครับตัวไฟนะครับผมอันนี้เนี่ยจะมีคราบนะครับผมมีคราบนะฮะเป็น หลอดโปรเจคเตอร์นะครับผมมี daylight นะครับไฟเลี้ยวไฟหรี่นะครับผมนะครับแล้วก็ด้านล่างมีในส่วนของตัวตัดหมอกมาให้ด้วยนะครับนะ แล้วก็ช่วงแก้มเขาเนี่ย จะไม่มีไฟเลี้ยว ติดมานะครับผมจะไม่มีติดมานะครับ เรียบหรูนะครับผมเรียบหรูนะครับมีรอยนูนนะครับผมเป็นเส้นตัดไปทางด้านหลังนะครับอันนี้ก็เป็นพวก เขาเรียกอะไรอะ aerodynamic ของเขานะตัวนี้ก็เป็นของ Honda นั่นเองนะครับเดี๋ยวดูในส่วนของตัวยางนะยางเนี่ยเป็นยางปี 2022 นะครับนะเป็นยางปีใหม่เลยนะครับพวกแง่งกระดูกยังอยู่ตามปกติเลยนะครับ ล้อแม็กอลลอยครับเดิมโรงงานแน่นอนนะครับผมนะฮะขนาด 17 นิ้วเนี่ยผมรัดด้วยยาง 225/65 นะค่อนข้างที่จะดูใหม่เลยนะครับ มีไฟเลี้ยวติดในส่วนของตัวกระจกด้วยนะตรงนี้นะครับผมเป็นเส้นเล็กๆนะครับผมนะ เป็นกระจกแบบปรับไฟฟ้านะครับ ของแต่ง นะครับผมนะเป็นในส่วนของกันสาดนั่นเองนะครับอันนี้เป็นน่าจะเป็นติดเสริมเพิ่มนะครับ กระจกทุกบานนะครับผมของเดิมเลยนะครับผมที่จับประตูก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ แล้วก็ในการเติมน้ำมันนะครับผมก็เติมได้ตั้งแต่ 9195 นะครับผม E20 E85 ได้หมดเลยนะครับมีสัญลักษณ์บอกนะนี่ ช่วงนี้น้ำมันแพงหน่อยก็ นะครับอาจจะต้องใช้พวก E85 นะถ้าใครที่เป็นคนแบบใช้รถบ่อยๆนะครับโช้คนะครับ โอเคนะครับผมใช้งานได้ตามปกตินะครับผมเดี๋ยวเราดูความเดิมกันเนาะนะครับพวกรอยน็อตนะครับรอยน็อตต่างๆนะครับโช้คนะครับไม่มีสนิมขึ้นนะครับลงมานะครับ นะครับซีลยางนะครับ ก็ยังใหม่ๆอยู่นะครับ แล้วก็ถาดรองครับของ CR-V ครับนะฮะแล้วก็ด้านล่างเขาก็จะมีในส่วนของ แม่แรงยางอะไหล่นะครับอันนี้ก็เป็นล้อแม็กด้วยนะอันนี้คือที่เขาแถมมาให้ก็เป็นล้อแม็กด้วยเลยนะครับ ช่องเก็บของเล็กน้อยนะครับแล้วก็ เบาะเนี่ยสามารถพับขึ้นข้างหน้าได้ด้วยนะครับนะเพิ่มพื้นที่ ในส่วนของการเก็บของได้เลยนะครับเดี๋ยวเราปิดลงมาดูในส่วนของฝาหลังกันบ้างนะครับ มีกล้องนะครับเป็นกล้อง ตัวนี้นะครับมีกล้องนะครับ ตัวโครเมียมเขาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสวยดูดีเลยนะแล้วก็มีพวกไล่ฝ้าอะไรมาให้นะครับมีไฟเบรกนะครับ ในช่วงนี้นะครับตัว ปีกบนเขาเรียกอะไรอ่ะ เขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ ลืมละตัดทิ้งนะ
พูดอะบางอันอะ
โอเค3 2 1อ่ะมีในส่วนของตัวไฟนะครับผมนะฮะ ยาวลงมานะครับผมตั้งแต่ฝากระโปรง ด้านหลังเลยนะครับลากลงมานะครับเป็นไฟเนี่ยมี2ดวงนะแยกกันเลยนะครับแยก layer ชัดเจนนะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวนะครับผมไฟถอยด้านหลังนะครับเดี๋ยวเราดูในส่วนของตัวช่วงล่างกันนะฮะก็ช่วงล่างนะครับเขาก็จะมีการทำความสะอาดนะครับฉีดพวกสารกันสนิมให้นะครับก็ถือว่าโอเคเนาะแล้วก็ด้านหลังมีเซ็นเซอร์ให้2จุดนะครับระยะเนี่ยก็ถือว่าโอเคเลยนะครับด้านล่างเป็นของแต่งเนาะนะเป็น ไฟทับทิมนั่นเองนะครับก็สะท้อนแสงตอนคืนเนาะเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของตัวด้านในนะครับผมของCR-V คันนี้กันครับ สำหรับด้านในนะครับผมก็CR-V คันนี้นะครับเขาให้พื้นที่ การใช้งานเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะครับผมขึ้นมาเนี่ยแทบจะไม่รู้สึกว่าติดอะไรเลยนะครับกระจกปรับพับไฟฟ้านะครับผมมีล็อกกระจกนะครับนะ ล็อกประตูนะครับแล้วก็มีออโต้นะครับผมนะออโต้1บานนะครับแล้วก็ธรรมดาอีก3บานนะครับพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับอันนี้เนี่ยเขาจะมีในส่วนของตัวการใช้งานนะครับฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็ระบบ Cruise Control นะครับผมทางด้านขวานะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะมีเกี่ยวกับพวกปุ่มรับสายวางสายด้วยนะครับแล้วก็แค่กดขึ้นนะกดขึ้นแบบนี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะสะดวกเนาะ เท่ากับว่าเหมือนเขา แบ่งพื้นที่โซนชัดเจนนะครับอันนี้ก็คือฟังก์ชันไปเลยอันนี้ก็ระบบ control ไปเลยอันนี้ก็วางสายเนาะ โอเคแต่ใช้งานได้ปกติครับมี แอร์แบ็กให้นะครับผมตรงนี้นะ โอเคนะครับแล้วก็ในส่วนของเรือนไมล์นะครับผมอันนี้ตอนปิดไฟเนี่ยจะเป็นสีขาวนะครับผมตัวหน้าปัดนะครับนะฮะนี้นะครับโอเคเข็มก็จะเป็นสีขาวเหมือนกันเนาะก็ไม่ค่อยแสบตาเนาะเวลาเราขับกลางคืนนะครับเลขไมล์ใช้งานนะครับผมนะ120,000นะครับผม6,000ขออภัยครับ676กิโลนะฮะ มีน้ำมันเรียบร้อยครับมีจอแสดงผลนะครับผมทางด้านบนที่เวลาผมกดเมื่อกี้นะครับมันก็จะมีการโชว์นะครับว่าน้ำมันเนี่ยวิ่งได้อีกเท่าไหร่นะครับมีเวลาเท่าไหร่นะครับเวลาเราใส่ในส่วนของตัว เกียร์ถอยนะครับก็จะมีตัดที่กระจกเหมือนที่ผมบอกเนาะโอเคเดี๋ยวเราลงมานะครับ ตัวนี้กันบ้างนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของวิทยุ CD MP3 นะครับผมใช้ในส่วนของตัว AUX ได้ด้วยนะครับแล้วก็มีปุ่มไฟผ่าหมากเล็กๆนะครับผมเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าตรงนี้นะครับใช้งานค่อนข้างที่จะง่ายครับนะฮะ volume อยู่ตรงกลางนะครับ แอร์เป็นแบบ auto นะครับเราสามารถ manual มือผ่าน ปุ่มนี้ได้เลยกดใช้งานได้ทีเดียวเลยนะครับ การปรับแรงพัดลมนะครับผมนะต่างๆตรงนี้นะครับนะมีฟอนต์ด้านหน้าด้วยนะครับเกียร์นะครับผมเป็น เกียร์ออโต้นะครับผม5 speed นะครับ นี่ถือว่าสุดยอดนะครับ นะครับ เหยียบเบรกทำงานนะครับนี่อันนี้คือถ้าไม่เหยียบเบรกจะล็อกทันทีนะครับ แล้วก็ตัวเบาะนะครับอันนี้เบาะที่ผมนั่งอยู่นะครับผมเป็นเบาะสีดำนะครับนะมีเป็นเหมือนด้ายสีเทาๆนะครับอันนี้ก็คือปี 2014 เนี่ยนะครับผมก็ใช้เวลามาค่อนข้างนานแล้วด้วยนะครับก็จะมีสภาพที่อาจจะมี คราบบ้างเล็กน้อยนะครับแต่เรามีการทำความสะอาดแล้วเนาะเป็นแบบสี่เหลี่ยมด้วยนะครับแล้วก็ด้านหลังเขาก็จะเป็นสีดำเหมือนกันนะครับมีหมอนรองคอให้ด้วยนะฮะทั้งผู้โดยสารด้านหลัง2คนแล้วก็ตรงกลางนะครับหรือว่าตรงกลางเนี่ยจะพับลงมานะครับผมเป็นที่วางแขนก็ได้ด้วยนะครับหรือว่าจะพับลงมาแบบว่าสุดเลยเพื่อที่จะเก็บของนะครับ เป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับในส่วนของตัวภายในนะครับผมของ Honda นะครับผม CR-V นะครับปี 2014 ส่วนตัวแล้วถือว่าค่อนข้างที่จะดีไซน์มาได้ค่อนข้างที่จะเรียบหรูเลยนะครับเดี๋ยวยังไงผมพาไปชมนะครับผมในส่วนของตัวห้องเครื่องกันครับ เอาละครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้างนะฮะฝากระโปรงค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักนิดหน่อยนะครับ วางนะครับ สำหรับตัวห้องเครื่องนะครับก็มีการทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้สิ่งแรกที่ผมเห็นเลยนะครับมีรอยเจิมที่ในส่วนของตัวเครื่องนะครับ นะเดี๋ยวดูในส่วนของก้านน้ำมันเครื่องก่อนเลยนะครับไม่มีควันไหลหรือน้ำมันกระเด็นออกมานะครับ เครื่องไม่หลวมนั่นเองนะครับ น็อตฝากระโปรงนะครับผมความเดิมนะ อันนี้จากที่ผมดูแบบว่า ละเอียดละเอียดแล้วเนี่ยเหมือนจะมีรอยเล็กๆนะครับไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับในตรงนี้นะอยากให้ลูกค้ามาดูเองก่อนนะครับ นะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยอาจจะมองไม่เหมือนกันนะครับคานด้านหน้าเนี้ยนะครับผมไม่ได้มีแน่นอนนะครับไม่ได้มีชนนะครับรอยพวกเม็ดสปอตยังอยู่เหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็ทางด้านซ้ายนะฮะ ของผู้ขับนะครับโอเค ก็ถือว่าโดยรวมโอเคนะครับผม มีรอยเจิมอยู่แค่ในส่วนของหน้าห้องเครื่องนะครับแบตเตอรี่ก็เต็มนะครับผมปกติเลยนะครับขึ้นเป็นฟ้าแดงนะครับผมตามที่บอกเลยนะครับแล้วก็มีกล่องฟิวส์แล้วก็พวกกระปุกน้ำยาต่างๆนะครับ นะอันนี้เนี่ยมีอาการเหลืองนะครับนะแล้วก็ ไม่ได้แตกนะอันนี้เป็นเหลืองนะครับแล้วก็มีน้ำยานะครับแต่ว่าเราเนี่ยจะมีการเติมให้กับ ลูกค้าก่อนที่ลูกค้าจะออกไปอยู่แล้วนะครับนะ แล้วก็สำหรับ พวก ปุกน้ำยานะครับผมพวกบัตรน้ำเนาะนะครับน้ำยาแอร์อะไรต่างๆนะครับหม้อน้ำนะครับ เราก็มีการเติมให้ก่อนที่ลูกค้าจะออกไปด้วยนะครับนะถ้าลูกค้ามาดูเนี่ยอันนี้คือเราก็จะมีบริการเติมให้อยู่แล้วด้วยนะครับหลังจากที่ลูกค้ามีการซื้อไปแล้วเนาะก็ราคาเนี่ยอยากรู้แล้วใช่ไหม รถหลักล้านนะครับผมผ่อนหลักพันนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยผม Honda CR-V เนี่ยผม เปิดราคานะครับผมอยู่เพียงแค่ 500,000เนี่ยผม 48,800 บาทเท่านั้นเองครับ พร้อมโปรโมชั่นช่วยผ่อนกับทางเรานะครับผมนะ1,000 บาทนะครับผมเหลือเพียงแค่ 9,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับผมหากท่านใดสนใจนะครับผมก็สามารถติดต่อตามช่องทางที่ขึ้นตรงนี้ได้เลยนะครับผมได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ มีการรับประกันให้ลูกค้านะครับผมสูงสุดนะฮะ1 ปีนะครับผมหรือ 10,000 กิโลเมตรครับนะมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมงนะครับและเปลี่ยนถ่ายของเหลวที่ผมบอกไปนะครับ อันนี้ก็คือเปลี่ยนถ่ายให้ฟรีเลยนะฮะตั้งแต่ออกไปตั้งแต่ตอนแรกเลยนะครับ และก็มีการเช็คระยะ 10,000 กิโลเมตรให้กับลูกค้าด้วยนะครับ สำหรับใครนะครับผมที่อยากจะได้รถราคาผ่อนหลักพันนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ หรืออยากจะได้แบรนด์ไหนพิเศษคอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาทำรีวิวให้นะครับ อย่าลืมนะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมสวัสดีครับ